เปิดทำการปุ๊บ ลูกค้าเข้ามาปั๊บ วันนี้ลูกค้าของเราแวะเข้ามาตัดบัตรค่ะ ซึ่งบริษัทของเราจะมีรับตัดบัตรด้วยนะคะ มีตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือน ไปจนถึง 10 เดือนตามนโยบายของบริษัทเลยค่ะ ระหว่างนั้นกรมธรรม์ก็ออกพอดีเลย
มีใครให้เร็วกว่านี้ไหม
เร็วมาก อย่างที่เราเคยบอกเลยค่ะ ว่าลูกค้าสามารถนั่งรอเพื่อรับกรมธรรม์กลับบ้านได้เลย ลูกค้าท่านนี้ก็เช่นกันค่ะ นั่งรอไม่ถึง 5 นาที ก็ได้รับกรมธรรม์แล้ว แต่หากลูกค้าท่านไหนไม่อยากได้กรมธรรม์แบบกระดาษ เราก็มีกรมธรรม์แบบไฟล์ให้เหมือนกันนะคะ จะเป็นกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์จะส่งผ่านไลน์อีเมล หรือตามช่องทางที่ลูกค้าต้องการรับเลยค่ะ แบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบกรมธรรม์แบบไหนมากกว่ากัน แบบกระดาษหรือแบบอิเล็กทรอนิกส์ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ Designinsure มาได้เลยนะคะ เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจประกันภัยได้มากขึ้น ให้เราดูแลประกัน คุณมั่นใจได้